สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ตอนสายๆค่ะ พามาเบิ่งทุ่งนาค่ะ ข้าวออกฮวงแล้วเด้อ ลมหนาวก็กำลังมาพัดวีวีอยู่ ฝนก็เพิ่งเซาตก ข้าวออกฮวงแล้ว บ่ทันออกพรรษาอยู่ นะ ลมพัดวีวีอยู่จ้ะ สิไปร้านค้าไปซื้อยาให้แม่ ชมทุ่งไปนำ ไปซื้อยาให้คุณแม่ก่อน เป็นหวัดเป็นไข้ เป็นกันเบิดเรือนพู้นล่ะจั่งสิหาย โอ้ บรรยากาศดี ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา มื้อนี้ชมรม สว เพิ่นบ่ได้มาสานปลา ไม้เบิด หมาเห่า เห่าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ฮ้วย